โอ้ หัวปลาโดครับ โอ้มึงหัวปลาชะโดครับต้มหัวปลาชะโด
ในหมองมันคือ
หัวใหญ่เลย เนื้อก็ยิคักเนาะท่านเนาะ
โอ้ยเฮ็ดสมครับเพื่อนท่าน
ตัวบ่ใหญ่บ่เป็นตัวละตัว5 โลพุ่น4 โลพุ่นบ่ ถึงบ่
ประมาณนั้น
ประมาณ3หรือ 4
สามสามตัวสามเนี่ยสาม
โอ้ หัวใหญ่แท้ว่ะ ของแท้ของแท้ หัวปลาชะโด
นึกว่า
โอ้พี่น้องครับ นี่ครับ
เนี่ย
ปลาชะโด โอ้ ครับ
ใส่หมวกก็ไปเสียส่งผม
ปลาโด นี่
ก็เรื่องจริงมันบ่เสียดีบ่า
หัวปลาชะโด
แต่ยังเอาเงินไปใส่ซื้อบุหรี่ไหม
ไงเลย
ซองหนึ่ง60 บาทแล้ว
นั่นแหละกุญแจรถมึงเสียไป
บุหรี่เบิด บ่ได้ซื้อเจ้าบ่ได้ซื้อบ่ แต่เมื่อคืนนี่ผมได้นี่
ก็บ่ไปมันก็ร้อนซะแล้วมื้อนี้
ไอ้ใส่ร้อยหนึ่งแล้วไอ้ซื้อบุหรี่มาเนี่ยเบิดนี่
ยานะเอ๊ะ
เอสแดง
มาดู
ครับ นี่ ที่เอามารีวิวให้มึงครับ ปลาชะโดตัวบักแปด ห่วย บ่แม่นแน่ ตัวละ4 โลครับ นี่ หัวมันนี่เมื่อกี้นี่ ต้มน้ำปลาร้าสด นะครับกินกับข้าวก็ได้กินกับแกล้มก็ได้ นะครับแต่ว่าตัวมันเนื้อมันนี่ครับเอามาเฮ็ดส้มปลาโดครับ เคยกินบ่ครับส้มปลาโด นะส้มปลาชะโด นะครับนี่ได้หลายห่อ นะครับนะคั้นไว้ข้างนอกช่วงนี้ก็ประมาณสัก2-3 มื้อก็สิเป็นกินพอดี นะครับ เนาะ ส้มปลาชะโดหลายๆห่ออยู่ นะ โอ้คักเลยครับส้มปลาโดนะครับอย่า ต้มปลาชะโด นะพี่น้อง นะโอ้ยจาก มองหน้ากล้องมันอยู่ใส่บุเอามึงน้ำกันนี่เอาเนี่ย นี่คือส้มปลาชะโดหลายห่อนะครับ นี่ครับโอ้กล่องมาตรฐานเลยครับใส่กล่องมือถือนำเลยครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเด้ออย่า นี่คือส้มปลาชะโดเนื้อมันนะครับ ปลาโดมันก็คล้ายเขาเรียกภาษากลางเรียกปลาชะโดว่าท่านปลาชะโด บ้านอีสานบ้านเฮาหรือภาคใดก็พูดบางคนบางอีสานในส่วนมากเอิ้นปลาโดเว้าสั้นๆนะครับปลาโดหรือปลาชะโด ส้ม นะครับห่อคือส้มเนื้อนะครับเนื้อมันที่เป็นแบบ เหนียว แต่พอดีมันเป็นจากสองมือสองมือที่แข็ง
แกให้เพิ่นเบิ่งก็ได้จัง
นะครับ
แกให้เพิ่นเบิ่ง
มันจะเป็นจังซี่ครับข้างในได้แก่ให้มึงครับเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ววัง5
ข้างในเนื้อมันเหนียว
นาทีเลยครับนี่ครับ นะแต่มันกินท่านได้เพราะว่าให้มันจาก 2-3 มื้อถ้าจะกินดิบครับเป็นส้มปลาครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ เนื้อปลาชะโด บางคนบ่ย่านพยาธิกัน นำมันเป็นข้ามือเลยครับนี่เหนียวนะครับปลาโด เนื้อปลาชะโดครับนี่ครับเป็นจังซี่ครับ เนาะโอ้ครับครับปวดอ่ะโอ้คือสมเนื้อหมูนี่ <laughs> แต่ว่ามันแซ่บคนละแบบหรอวะมันคือกันซื่อๆในการเฮ็ด เอา
โชว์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 
บ่มารีวิว มาโชว์ YouTube
ลง YouTube
นี่เป็นจังซี่ครับพี่น้องผมห่อคือเก่าบ่เนาะบานเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไอ้ถามว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดเมื่อกี้น่ะกินแล้วบ่โอ้ บ่ได้หรอกครับรุ่นนี้ครับย่านพยาธิคือกันนะครับพี่น้อง ให้มันเหงาจากหน่อยจาก 2-3 มื้อยังกินมัน <laughs> เอา นี่ครับนี่ห่อใบตองบ้านๆพื้นบ้านเฮานี่
แปดพญาก็ตายแล้วนะสอง
2 มื้อ8พยาธิก็ตายครับ พยาธินี่ก็ตาย
บักโตคือโตคอโตนี่ก็เรียบร้อย
เพราะว่ามันเป็นเขาเอิ้นเป็นแล้วเป็นแล้วไม่หลายห่อจริงๆไม่ได้หลายก็นี่ครับแบ่งทางบ้านแบ่งญาติพี่น้อง นะครับเนาะโอ้ยมัน นะครับ เอาสิเอาไปไว้ กล้องกับบ่ซัดไปเนี่ยนะพี่น้องนี่ เอา คันให้เว้านี่มันตัวใหญ่โอ้มันตัวน้อยครับตัวนี้ครับ ห่วย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับประมาณจาก ซ้ำขวดนี่ บ่แม่นครับตัวนี้ใหญ่กว่านี้ครับประมาณจาก4 โล 5 โลครับ
แต่ย่าเอาเงินมาซื้อ เกาเหลาเนี่ย
นี่คือต้ม
แต่ย่าซื้อเกาเหลาเนี่ย50 บาท
อันนี้คือหัวมันครับหัวเครื่องนึงนะเครื่องนึงนะครับเครื่องนึงนะครับ ต้มน้ำปลาร้า นะครับ เครื่องนึง
ได้ที่แล้วจอย
หาง
ได้ที่ตะมือว่านอยู่ละ
บ่แม่นหางนะครับอันนี้เป็นคีบหูมันครับคีบหมูหูมันเหงือกมันนะครับนี่ครับ โอ้สุดยอดครับอ่ะ เนื้ออยู่แก้มมัน อันนี้คือ เนื้ออยู่แก้มมันครับ เนื้ออยู่แก้มมัน ฝากกด subscribe กดไลค์ หรือกดติดตาม ให้ได้ถึง1,000 sub ครับผมจะได้มีเงินซื้อกล้องดีๆซื้อขาตั้งกล้องที่บ่ได้ซื้อได้บ่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายครับมันถ่ายยากครับพี่น้อง ยังขออย่างใดก็ขอให้พี่น้อง เอามาเบิ่งคลิปแล้วก็กด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ผมคิดว่าผมจะมีคอนเทนต์ดีๆ เนาะครับสวัสดีครับ ไปแล้ว